พี่ชิวมาแล้ว
มาดูแล้วมาดูแล้ว เนี่ยเดี๋ยวชาร์จแบตเต็มอ่ะเราเอาไปเล่นกัน
ได้
เฮ้ยแม่มาทำไมดีอ่ะเก็บเก็บของเร็ว
เดี๋ยวหนูเอาผ้าให้
นั่นนั่นนั่นล้มอีกแล้วล้มทุกวันพังแล้วนั่นน่ะพังแล้ว
โอ๊ย โคตรเจ็บอ่ะทำไมมันเล่นยากเล่นเย็นอย่างนี้เนี่ย
เจ๊ขาหักวะเนี่ย
เออหักปะเนี่ยล้มแสลงเชียว
เจ๊เครื่องพังหมดแล้วมั้งเนี่ยล้มมาสามวันแล้ว
โอ๊ยขาไม่หักหรอกแต่เจ็บปะดิ ล้อเดียวไม่พังง่ายๆหรอกชีต้า เล่นมาตั้งสามวันแหละยังไม่ได้อะไรเลยแม่เล่นได้ไงเนี่ย
ก็แม่เก่งไงไม่อ่อนเหมือนหนูกับพี่ชิวหรอก
โอ้โห ลามหาชิวอีก
โหแม่ล้มล้อเดียวหนูก็เจ็บแล้วนะยิ่งแม่พูดถากทางแบบเนี้ยหนูยิ่งเจ็บกว่าอีกอ่ะเออเดี๋ยวถ้าหนูขี่ได้ขึ้นมานะ
เออก็เล่นให้มันได้เหอะ
โอ๊ยไม่ลงไม่เล่นมาแล้วขาช้ำไปหมดแล้วเนี่ยไปดีกว่า
เออเจ๊เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาฝึกใหม่
อืมใช่เดี๋ยวค่อยฝึกกับพี่ก็ได้พี่ไม่เข้าเหมือนกันเลย
ไปพี่ชิวด้วย
ไปไปไป เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
โหเด็กพวกนี้เจ็บนิดเจ็บหน่อยทำมาเป็นบ่นไม่มีความอดทนกันเลย
โอ๊ยเจ็บขาหมดเลยอ่ะ
เออไม่ต้องบ่นหรอกแม่ก็เป็นอย่างนี้แหละพี่ก็เป็น
ขาช้ำไปหมดแล้วอ่ะ
นั่งบ่อยๆเดี๋ยวมันก็หายเองแหละ
อืม
อืมเดี๋ยวก็เสียละ
ใช่ไหมคะน้องขิง
นี่นี่นี่ทุกคนเคยเล่นอันนี้กันไหม
ไหนไหนอะแกน้องขิง
นี่ไงดูดิ เนี่ย
อะไรอ่ะ
สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าไง
เฮ้ย พี่เคยเห็นเขาเล่นกันอยู่อ่ะที่แบบว่าไม่ต้องถ่ายอ่ะมันไปเองเลยอ่ะ
เออเจ๊เจ๋งอะน่าสนอะ
นี่อยากเล่นกันไหม
หาเรื่องให้แม่ด่าอีกแล้วเจ๊
น้ำขิงจะซื้อหรอ
ใช่เจ๊จะซื้อเหรอ
อ๋อไม่ได้จะซื้อหรอกจะสั่งมาแล้ว
เฮ้ย
นั่นไงหาเรื่องโดนตีกันอีกแล้ว
ถ้าไม่พูดกันอ่ะแม่ก็ไม่รู้หรอก
สมหัวอะไรกันอีกอะ พวกเราเนี่ยวางแผนอะไรกันอีกรวมตัวกันไม่ได้เลยต้องมีเรื่องตลอด
ไม่มีอะไรค่ะแม่
แม่เห็นพวกหนูเป็นคนยังไงเนี่ย
ใช่ใช่ไม่มีอะไรหรอกแม่ระแวงกันไปละ
ใช่แม่พวกหนูแค่คุยเล่นกันเอง
อืมเออ ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวแม่จะไปซื้อกับข้าวก่อนนะ ดูแล้วมีพิรุธแฮะ
โหเกือบไปแล้วแม่ทั้งขิง
ใช่ ความเกือบแตก
ใช่ถ้าแม่รู้มานะเป็นเรื่องแน่
เฮ้ยโทรศัพท์มา ฮัลโหลค่ะ ของมาส่งแล้วเหรอคะ เอองั้นพี่รออยู่หน้าปากซอยเลยค่ะ เดี๋ยวหนูออกไปเอาเอง ค่ะค่ะ เฮ้ย ของมาส่งแล้ว
อุ้ย
เอาไงเจ๊จะไปเอาเลยไหม แต่แม่อะยังไม่ไปเลยนะ
เออเดี๋ยวแม่ก็ไปแล้วถ้าแม่ไปแล้วขิงค่อยไปเอาแล้วกัน
แต่น้องไปรู้ให้ว่าแม่ไปยัง เราต้องทำงานเป็นทีม
เอองั้นเดี๋ยวน้องไปดูให้เจ๊หน่อยนะ
รับทราบ
เนี่ยตัวดูต้นทางให้พี่เลย
รับรองเจ๊น้องอ่ะไม่มีพลาด
ทางสะดวก พี่เจน้องผิงแม่ไปแล้วทางสะดวก
ชิต้า เดี๋ยวชิต้าไปกับเจ๊ ส่วนพี่ชูกับน้องอ่ะ อยู่บ้านดูต้นทางไปนะ
โอเคได้เลย
จ้า
อ๋อดูต้นทาง
ชิต้าปกติอยู่บ้านอ่ะโดนแม่ตีบ่อยปะ
โหเจ๊ประจำเลย
โหงั้นก็ดีแหละที่เจ๊ไม่ค่อยอยู่บ้านไม่งั้นก็คงโดนตีด้วยแล้ว
แต่ถ้างานเนี้ยแม่รู้อ่ะเจ๊ก็เละเหมือนกันแหละ
ก็อยากให้แม่รู้ดิแบบงั้นรีบไปกัน
อืมเอาดีปะ
I want to know if you want to take it slow. พี่ชิวสงสัยงานนี้จะมีคนโดนตีเพิ่ม
อืมพี่อะพี่กับน้องแหละพี่อะชินละ
I want to know
เฮ้ยชิต้าเดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว
เจ๊ให้หนูถึงไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊วางตัวนี้เอง
And go to Tokyo. I like Gucci bags when they filled up with cash. Call me honey, give me money and designer for the ass.
พี่ชิวมาแล้ว มาดูแล้วมาดูแล้ว นี่ได้มาแล้ว
โห
น้องอยากเห็นแล้วอ่ะ แกะเร็วๆได้ไหมอ่ะ
พี่ชิวแกเลย
หึ ได้เลยน้อง หุย
โอ้
อะไรอ่ะ
โอ้
ไปค่ะไปไป
โห
โอ้
โอ้ยอย่างเจ๋งอ่ะ
เจ๊แกเลย
อืมมาแกะดิ
ไปไปไปแกเลยแกเลยกินแล้ว
โอ้ได้แล้ว
โคตรสวยอ่ะ
โอ้โห
โห เฮ้ยแล้วกล่องนี้มีอะไรอ่ะ พี่ดูก่อนนะ โหอะไรเนี่ย นี่น่าจะเป็นที่ไขน็อต นี่น่าจะเป็นแบตอะ นี่น่าจะเป็นรีโมทควบคุมอะ
เอามันเล่นยังไงอ่ะพี่ขิง
อ๋อมาเล่นอย่างนี้พี่ชิวขอรีโมทหน่อยดิ
ฮะ
นี่มันต้องใช้รีโมทบังคับแล้วก็ต้องกดเปิดเครื่องตรงนี้ด้วย แล้วเราก็ต้องเปิดรีโมทแล้วก็บังคับ
อ๋อ
มาเดี๋ยวทำให้ดูนี่ นี่แล้วก็กดตรงนี้
ขิงแล้วมันจะวิ่งยังไงอะ
นี่ไงพี่ชิวกดดันขึ้นตรงนี้
โห แจ๋วเสียดายน้องเล่นไม่ได้
เดี๋ยวก็เล่นได้
แต่ว่าก่อนเล่นอ่ะมันต้องชาร์จก่อนนะ
เออมาดิชาร์จดิ
มามาเนี่ยแถวตรงนี้เลย
ฮึบ มามาเสียบสายเสียบสาย
นี่นี่เสียบตรงนี้เสียบตรงนี้
เนี่ยเดี๋ยวชาร์จแบตเต็มอ่ะแล้วเอาไปเล่นกัน
อืมได้
เฮ้ยแม่มาทำไงดีอะเก็บเก็บของเร็วเดี๋ยวหนูเอาผ้าให้
โอ๊ยเรานี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลย
เอาผ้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 า
ทำอะไรกันอะ
เปล่าแม่
ไม่มีอะไรแม่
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 แม่ว่ามันแหม่งแม่งนะเนี่ยมีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
แม่
พวกนี้นี่มีพิรุธ
ไม่ได้การและแม่ครับหนูอยากกินไข่พะโล้อ่ะไปทำให้หนูหน่อย
อ้าวหิวเหรอซีซ่าอ่ะไปไปเดี๋ยวแม่ทำให้ แต่พวกเรานี่ มีพิรุธแฮะ
โล่งเลย
น้องนี่ฮีโร่เลยอะ
ถ้าไม่มีน้องนี่แย่แน่ๆเลยอ่ะ
เออใช่ไม่งั้นตายหมู่แน่
แล้วทำไงดีเนี่ยจะมืดแล้วด้วยชาร์จก็ยังไม่ได้ชาร์จเลย
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอามาเล่นเนาะ
อืมพี่ก็คิดว่าวันนี้ไม่ปลอดภัยแล้วเอาไปแอบที่อื่นปะ
อืม มาเอาไปชาร์จที่อื่นก็ได้ปะ
มามามาช่วยกันช่วยกัน
ลุกไปลุกไปลุกลุก ลุกไปครับ
ไปไปไป